สวัสดีครับ กับผมตี Autotech CarDesign จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มาชมรถ Hyundai H1 นะครับ กับชุดติดตั้งประตูเลื่อนไฟฟ้าพร้อมระบบดูดล็อก สั่งงานด้วยชุดรีโมท แยกจากตัวรีโมทรถนะครับ เป็นรีโมทสำหรับชุดประตูเลื่อนไฟฟ้า มีสวิตช์ตำแหน่งคอนโซลตรงรุ่นนะครับ สามารถเปิดปิดในตำแหน่งสวิตช์ข้างหน้าคอนโซลได้ ตำแหน่งเส้นยางที่เห็นจะเป็นระบบป้องกันการหนีบล็อกนะครับ สาธิตการทำงานนะครับของระบบเซ็นเซอร์ เมื่อชนเพียงปลายนิ้วเรานะครับ ระบบจะทำการเปิดประตูย้อนกลับคืนนะครับ แล้วก็มีระบบรับแรงกระแทกนะครับ หากไม่โดนในตำแหน่งลูกยาง ก็จะเลื่อนกลับ ชุดสวิตช์สามารถ control แยกทั้งประตูเลื่อนฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้ หรือทำงานสั่งด้วยชุดรีโมท ทั้งเปิดและปิดทั้งสองข้างเลยนะครับ คันนี้เดิมลูกค้าเคยติดตั้งมาเป็นชุดจากศูนย์บริการต่างจังหวัดนะครับทำการรื้อระบบออก เนื่องจากว่าหลังจากติดตั้งมาได้ไม่กี่เดือน มีปัญหาเรื่องระบบสลิงขาดบ่อยครั้ง ชุดใหม่เป็นระบบสายพานนะครับ เหมือนกับระบบของ Toyota Alphard การทำงานนิ่มไหลลื่นทน ตลอดอายุการใช้งาน สนใจติดต่อเราได้นะครับ ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ อุบลราชธานี สวัสดีครับ